ทีนี้มัน ไอ้ตรงเนี้ยก็ต้องไปฝึกให้คล่องวิธีเขียน loop ว่าจะทำกี่ครั้งทำสองรอบนี่ popular มาก น่าจะออกสอบเลยทำสองรอบแต่ว่าตัวโจทย์คงจะง่ายกว่านี้คงไม่ยากขนาดนี้ นะฮะ ดังนั้นไอ้ส่วนที่วงเนี่ย ทำยังไงถึงจะถูก ใช่ป่ะเดี๋ยวก็โชว์ให้ดูเดี๋ยวจะโชว์ให้ดูก็เดี๋ยวทำความเข้าใจไปก่อนว่ามันต้องทำกี่รอบ ก็น่าจะเข้าใจนะ เข้าใจว่าตัวเดี๋ยวจะเข้าใจผิดจำตัว R ได้ป่ะ ตัว R คือแถวหนึ่ง แสดงกี่ตัว ส่วนตัว I นี่คือ จำนวนข้อมูลมีกี่ตัวนะ ส่วนแถวนี่คือแถวเท่ากับ I หาร R แล้วปัดเศษขึ้นโอเคนะ อันนี้คือ I หาร R แล้วปัดเศษขึ้นนะ อันนี้จะเป็นส่วนของ ที่น่าจะถูก ก็คือ จริงๆยังไม่เคยลอง test กับเครื่องอาจจะผิดก็ได้ ลองไปนั่งเขียนดูเอง จริงๆก็ยังไงก็ต้องเขียนส่งอยู่แล้วนี่เป็นการบ้านไม่รู้ถูกป่ะนะ อย่างเงี้ย ถ้า n mod r บวก1คืออะไร ก็คือ n mod r บวก1เท่ากับ0เงื่อนไขนี้ก็คือ สมมุติ อุ้ยโทษ มันต้องจริงๆมันต้องและ ไอเนี่ย เงื่อนไขนี้แล้วก็และ n ไม่เท่ากับ0ด้วย ตัวแรกไม่เกี่ยวใช่ตัวแรก n มันจะเท่ากับ0เนี่ยอ่ะเดี๋ยว ข้อมูลเป็นไงนะ15 20 35 30 -10ใช่ไหมข้อมูลตัวนี้มันข้อมูลตัวที่0ใช่ป่ะ ไอ้นี้ array นี้ชื่อ a นะ ตัวที่0ใช่ป่ะตัวที่1นะ ตัวที่2 3 4นี่5ใช่ไหม6ตัว ก็คือ ถ้า ให้ n เนี่ย ไม่ใช่0แล้วก็ n mod r บวก1เท่ากับเท่ากับ0ก็คือ r นี่คืออะไร r ก็คือจำนวน ตัวที่จะเขียนลงในแต่ละแถวใช่ป่ะอย่าง a ที่ตัวอย่างเขาบอกนี่คือแถวหนึ่งต้องลงไป4ตัวใช่ป่ะ แล้วพอตัวที่5เนี่ยมันต้องแสดงผลรวมใช่ป่ะ ตัวที่5ก็คือตัวที่ r บวก1ใช่ไหม ก็คือถ้าเราทำมาจน ถ้าเราทำมาจนมันหาร นั่นลงตัวไอ้หาร หารจำนวนแถวลงตัวมันก็คือมันจบแถวของมันเลยใช่ป่ะ อย่างนี้เขียนมา ใช่ป่ะ หารลงตัว หาร5 0หาร5ลงตัวใช่ป่ะ คือมันต้องแสดง5แถวใช่ไหมล่ะแสดง5ตัวต่อแถวใช่ไหม อย่างนี้ ก็ซิกมาใช่ไหมแล้วก็30 10อย่างนี้แล้วก็ซิกมาใช่ไหม ก็แสดง20 3 3 5แล้วก็ถ้าตัวนี้4ใช่ป่ะ4มันบวก1หาร5ลงตัวใช่ป่ะก็คือไม่มีเศษ ให้ปริ้นผลรวม แล้วก็อุ้ยโทษแล้วก็ขึ้นบรรทัดใหม่ ใช่ป่ะ อันนี้ต้องปริ้นเฉยๆเพราะไม่บรรทัดใหม่เพราะงั้น ถ้าไม่เป็นไปตามเงื่อนไขนี้ก็คือไอ้พวกเนี้ยเห็นมาหาร5ไม่ลงตัวใช่ป่ะก็คือยังไม่จบแถว ก็ให้แสดงผลออกมา เป็นไอ้ตัวเลขพวกเนี้ย ประมาณนั้นแหละ อันนี้ยังไม่ชัวร์ว่าถูกหรือเปล่านะ ไม่รู้เหมือนกันอาจจะผิดก็ได้ เดี๋ยวค่อยไปคุยกันอีกทีแล้วกันคิดว่า ก่อนส่งการบ้านก็คงจะมีต้นฉบับอยู่แล้วนี่จริงไหม ส่วนแสดงเป็นแถวได้แล้วแต่แสดงเป็นคอลัมน์ก็คล้ายๆกันก็ไปคิดเองแล้วกันเพราะเดี๋ยวจะเสียเวลามากกว่านี้ เราจะ คิดว่า พวกคุณรู้เรื่อง array กับ ลูปคล่องแคล่วแล้ว เราจะข้ามไปส่วนต่อไปเลยแล้วกัน ต่อก็ได้ต่อได้